โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Vampire อะไรวะซาอะไรสักอย่างนะ <laughs> ซานตุสเหรอ ใช่ไหมอ่านถูกปะ
ก็ไม่รู้หรอก
โอเค แล้วก็อยู่กันใน map นี้นะทุกคนนะ map ที่เกี่ยวกับ เอ่อ หนังที่ทำมาจาก The Vampire Diary The Vampire The Original Legacy นะ โอเคสามภาคนี้ เอามาทำเป็นเกมนี้นะทุกคนนะ ก็คล้ายๆกับพวก tvo พวก The Vampire Prophecy อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร siphon Soner สองตัวนั่นก็คือ Lizzie กับ Josie saltzman นะฝาแฝด saltzman ทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวตัวแรกเราจะ
ลิสีดวง
แรงมาก ตัวแรกที่จะที่เราจะรีวิวคือ Lizzie ก่อนเลยแล้วกันเนาะ วันนี้เราก็มากับน้องเตยแล้วก็น้องวันด้านะ เนี่ย Lizzie saltzman พลังชีวิต สามร้อยแปดสิบ แม่เป็นมีมีพลัง แปดร้อย magic ฉันเกิดอยู่ตรงนี้ ตรงไหน วิ่งดูท่าวิ่ง ฉันกำลังไปตรงกลาง เออทุกคน Lizzie กับ Josie อะสามารถถูก turn เป็นนั่นนะ Heretic ได้ด้วยนะ เดี๋ยวให้น้องเตย turn เราเนาะทุกคนเนาะ
ไหน ไหนไหนไหนไอ้แก่ไอ้แก่โอ๊ย
นี
ลิซี่ก็จะมี
่
skill ประมาณหก skill นะ แล้วก็คาถาอีกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Lizzie ขายเป็นนั่นนะทุกคนนะ ขายเป็นเงินในเกมนะ ไม่ใช่ part อ่ะฆ่าซะเลย เอาซะเลย ไม่ใช่ โอ๊ยกับดักใคร
<laughs>
โอ๊ยขอน้ำหน่อย เอาเลยเปลี่ยนชั้น turn it off โอ๊ย อะไรอะ เอาเลยฆ่าฉันเลย ควักกีฉันออกมา โอ๊ย คุณตายด้วยเลือดแวมไพร์ในระบบของคุณ คุณจะเกิดภายในสาม สอง หนึ่ง
อุ๊ย
อันนี้กำลังประมวลผล วานดา มานี่
เอาอะไร
เราต้องกัดแม่มดนะทุกคนนี่เราเป็นแล้วนี่ เราเป็น Heretic แล้ว เห็นไหม นี่มีสามหลอดเลย มาเดี๋ยวเราจะรีวิว skill กันนะ skill แรก อันเนี้ยคือพี่ขอรีวิว skill เฉพาะของแม่มดของ Lizzie นะ ส่วนแวมไพร์ทุกตัวมีมีอยู่แล้ว แวมไพร์ทุกตัวมีอยู่แล้วนะทุกคนนะ skill แรกจะเป็น skill ของแม่มดนะ skill E skill จมน้ำ โอ๊ย ออกไปก่อน <laughs> skill จมน้ำนะเป็นการ siphon เห็นปะ จะได้เราจะได้ mana ที่เยอะก็แปดร้อยทุกคน เลิศมาก Lizzie เลิศมาก นี่บีบนมบีบเอว
เลือดแวมไพร์จะหมดแล้วเลือดแวมไพร์จะหมดแล้ว
นี่ เป็นการ siphon ของทุกคนนะ เอา mana นะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น skill R Telekinesis ผลัก อ่ะ จะไม่เหยียบวงนี้เด็ดขาด แล้วก็ต่อไปจะเป็น skill G นะ ความเจ็บปวด เอา
เอ้า
เอากดไม่ได้อ่ะ
อุ๊
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีคนทำร้ายหนู
โอ๊ย
โอ้ย skill จะขอรอ skill G หน่อย
อย่าทำร้ายกัน
skill G มันจะเป็น
เออ
นี่ไง skill G มันจะเป็นการกดหัวทุกคนมันที่แบบแม่มดทุกคนใช้ได้อะไรประมาณเนี้ยอ่ะ skill G มันจะ bug อ่ะเราพี่ว่าไม่ใช้ดีกว่าต่อไปเป็น skill V นะเป็นอันนั้นใส่ไฟหัวมันจะเป็นการอันนั้นยังไงอ่ะใช้ siphon บนหัวเราก็จะได้ mana ได้ mana เยอะมาก <laughs> ทำอะไร แล้วจะทำให้ศัตรูของเราล้มลงนะทุกคนนะแล้วก็พร้อมบวกกับลดเลือดด้วย ต่อไปเป็น skill T นะเซนเซอร์เวทมนต์ skill นี้ฉันยังไม่รู้เลยไว้ทำอะไร
โอ้ my god โอ้ เออ
ฉันจะหาเวทมนต์
มันเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ skill เนี้ยเซนเซอร์เวทมนต์อ่ะอ่ะทุกคนแล้ว ulti ของนาง Lizzie ก็คือ skill นี้เลย โอ้ยหยุดหยุดนะ อ้าว นี่ skill กรีดนะทุกคนมามายืนตรงนี้เร็วความความสามเอ่อความสามารถพิเศษของ Lizzie อ่ะ skill กรีดอ่ะถ้าใช้กับตรงที่มีไฟอ่ะไฟจะแตกดูนะวันหน้ามาเร็ว
เดี๋ยวตาย
อ่าอ่าอ่าหนึ่งสองสาม เห็นปะทุกคนไฟจะแตก
เออนะ
นี่กระเด็นไปเลย แล้วก็คาถาของ Lizzie เท่าที่พี่ดูมาแล้วนะจะเป็นคาถาตัวแรกจะเป็นตัวในอยู่ในหมวดหมู่สระอี <laughs> สระไอสระไอสระอีหนึ่งงง อันแรกจะเป็น Imperium แล้วก็พิมพ์ชื่อเลยรีเบคก้าเอ้ยขอพิมพ์เฟย่าดีกว่ารีเบคก้าเขียนเป็น นี่ดูนะทุกคนนะแล้วก็สามารถใช้ระยะไกลได้เลย Imperium Mons อ่ะ เอ้า เอ้า คาถาตัวไออ่ะคาถาตัวไอของ Lizzie อ่ะมันจะเป็นการสร้างเกาะนะคนที่อยู่คนที่ถูก Lizzie สร้างเกาะคนนั้นจะไม่สามารถออกจากเกาะได้นะแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์ม่วงๆทุกคนนะโอเคต่อไปจะเป็น
วันด้าหัว
ต่อไปจะเป็นคาถาคาถาตัวดีนะเดโซตา คาถานี้โดนหมู่ทุกคนนะ
วันด้าหัวหายไปไหนลูก
นี่เดโซตา
วันด้าหัวหาย
กินแล้ว
แล้วก็ต่อไปจะเป็นคาถาตัว
กินแล้ว
F อะไรสักอย่างมา มันจะเป็นการมันอันนี้มันอันนี้ต้องใช้การเล็งทุกคนนะ นี่ คล้ายๆกับใช้เวนตุสอะ แล้วก็คาถาต่อไปจะเป็นคาถาตัว ตัวอะไรวะ
อืมอืม
โอ้ยหมดหมดแล้วหรือเปล่า
หมดแล้วหรือเปล่า วานด้ามาให้กัดหน่อยสิ
อ๋อหมดแล้วทุกคนนะคาถา
ไม่
Lizzie อะไรอย่างเงี้ยหมดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเค มานี่ ก่อนไปเล่น Josie เขาทำอะไรสักอย่าง
อ๋อไม่หรอก
โอ้ย มอสอ๋อ ไม่นะ ได้โปรด please นี่มั่นใช่ไหม
โอ้ยแล้วเราผิดอะไรเนี่ย
เออ โอ้ ฮะ ออกไป
จะไปไหน
ขออนุญาตกดซิปฮอนตัวเอง
หยุดเลยนะ
อืม
อะไรอ่ะ
อืมอืมอ๋อ โอเคเราไปเล่น Josie saltzman กันบ้างเลยนะทุกคนนะ
ท้ายหนึ่ง
วานด้าขอกัดหน่อยไม่มีอะไรให้ใช้แล้วเนี่ย โอ้โหอีสัตว์ขนาด
นี่
อุ้ยไม่มีเอ็ด
Lizzie เอ้ย Josie saltzman ก็พลังชีวิตก็สามร้อยยี่สิบห้าเม magic ก็เท่ากันเลยแปดร้อย
ไอ้ภูถุงเลือดถุงเลือดอยู่ไหนอะ
มา ไม่รู้ โอ้ยทุกคน Josie
โอ้ย
แล้วพี่
นางมีของวิเศษเป็นของตัวเองด้วยอะวงกลมพิธีกรรมเหรอเอาไว้ทำอะไรวะฉันยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยฉันเห็น
อ่ะ อืมไหนฟุตซี่อยู่ไหน
Josie อยู่ตรงกลางอะ
ไม่เห็นมีเลยเนี่ย ปลอมแน่
กรุณา turn ฉันเลยฉันเป็น heretic ได้ โอ้ ขาดน้ำโอ้ย เอาน้ำมา
ๆฟักเลยไปเลย
skill Josie ก็มีแค่สาม skill เอง skill skill siphon เออ skill E siphon skill G กดหัว skill R ผลักนะทุกคน
อู้
ทำอะไรอ่ะ
เปล่า
มานี่
อย่า ไม่
ไม่มานี่ มาทุกคนนะเราจะมาเราจะมาลอง skill กัน skill G กดหัวเหรอ กดหัวไม่ติด bug มัน bug skill มัน bug อ่ะ siphon แล้วกันนะ siphon เนี่ย อ้าว นี่ siphon คาถาของดักคาถาของ
เอ้ย
Josie ก็จะมี อันแรกเหรอ
อุ๊
คาถาของ Josie อันแรกคือคาถาตัว F นะทุกคนนะ มันเป็นการเสกสายฟ้า
The Astral Guard.
มีเสียงพูด มาหน้ามาตรงนี้มา
ไม่ได้ตั้งใจนะพี่เตย คาถามันค้าง
เอาไม่เห็นโอ้ยโดนแล้วโอ้ย
อีโน่
โอ้ยฉันเสียใจ
อ้าวเจ็บไหมล่ะเจ็บละสิเจ็บละสิ นี่ แล้วก็คาถาต่อไปเป็นคาถาเวนตุสนะทุกคนนะ นี่ เวนตุส อืม
เพราะ เป็นตูด
ฉันอยากรู้อ่ะไอเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร
อะไร นี่แหละ หัวหน้าหัวขาดพี่ภูมิ
ฮะ
อ้าวโอเคเอาไปเป็นแค่นั้นเป็นแค่นั้น
หัวหน้าหัวขาดทำไงดี
ทำไงเหรอ
โอ้ยไม่นะโอ้ย โอ้ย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 เอาไป
โคตรกวนตีนเลย
โอ้ยมี skill วายด้วยอ่ะ
อ่ะพูดสิ
skill Y คืออะไรอ่ะ เอ้า
Imperial Monster
กดอะไรก็เตยไม่ได้เลย ฉันรู้แล้วฉันกดอะไรใครได้ อ๋อทุกคน ว้าเจ้า skill Y ช่ำมาก skill Y ช่ำเกิน อ๋อ skill Y อ่ะจะเป็นของ
อ๋อ ไม่ใช่หรอก
siphon ทุกตัวนะคนคน skill Y จะเป็นของนอกรีดนะทุกคนนะคนที่เป็นนอกรีดก็จะมี skill Y skill Y ก็จะเป็นเหมือนที่เมื่อกี้นี้เลยที่ใช้นะ
หนูเดินไวสุด อืม จ้านะ อืมพี่ภูมิเดินช้าละสิ
อ๋อ
The Astral Guard.
อ๋อ
อู้
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องหรอก เอ้ยอะไรเนี่ย
โอเคนะทุกคนนะก็จบไปแล้วนะกับ
อันนี้
<laughs> เอาใครกันเอง โอเคนะทุกคนก็จบไปแล้วนะกับการรีวิว Josie และ Lizzie ในแบบนี้นะหวังว่าทุกคนจะชอบนะไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย